กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ เรื่องราวที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพาหุรัตน์ฮะถนนเศรษฐกิจของสยามมาตั้งแต่อดีต นะถนนพาหุรัตน์ฮะเป็นถนนในท้องที่แขวงวังบูรพาภิรมย์เขตพระนครกรุงเทพมหานคร เริ่มตั้งแต่ถนนบ้านหม้อนะฮะสี่แยกบ้านหม้อเนี่ยไปทางทิศตะวันออกตัดกับถนนตรีเพชรสี่แยกพาหุรัตน์จนไปถึงถนนจักรเพชร ถนนพาหุรัตน์ครับเป็นถนนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น โดยทรงใช้ทรัพย์ส่วนพระองค์ของสมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าพาหุรัตน์มณีชัย กรมพระเทพนารีรัตน์ พระราชธิดาซึ่งประสูติจากสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และก็สิ้นพระชนขณะพรรษาพระพระชันษาได้สิบปี จึงโปรดเกล้าให้สร้างถนนขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศล และก็พระราชทานนามว่าถนนพาหุรัตน์ พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ